สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแข้ง วาย แปดสิบ นะครับ อันนี้ก็อะไหล่ วาย แปดสิบ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ หลักๆเลยก็ที่ต้องเปลี่ยนก็ก้านสูบนะครับ ก้านสูบ คว้านลูกสูบนะครับ แล้วก็ พวกลูกปืนรอบแข้งพวกเนี้ยนะครับ สองจังหวะไม่ค่อยมีอะไร มีเน้นๆเลย ลูกปืนรอบแข้งนะครับ อยากบิ้วใหม่ ลูกปืนรอบแข้ง ก้านสูบนะครับ ลูกปืนข้างข้อ ชุดคาร์ด แล้วก็คว้านลูกสูบแค่นั้นเอง แล้วก็ประเก็นซีลนะครับ มันไม่ค่อยจะมีอะไร ไม่มีแคมมีวาล์ว ไม่มีบ่าวาล์ว ไม่ต้องมาเจียบ่าอะไรเยอะแยะนะครับ สองจังหวะนะครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้าของคุณพี่เขานะครับ เอามาบิ้วใหม่นะครับ ก้านสูบมันก็ เดี๋ยวนี้เอาไปใส่ อ่า ร้อยสิบ ไอ กันซะเยอะนะครับ เวฟร้อย ร้อยสิบ ไอ นี่นะครับ ก็มาจากนี่แหละครับ วาย แปดสิบ นะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ วาย ร้อย นะครับ ตระกูล Y เนี่ยแหละ แต่ตรงเนี้ยสลักมันอะปลายก้านมัน สิบห้า นะครับ เอาไปใส่สลัก สิบห้า ก็ได้ หรือแปลงบูท สิบห้า สิบสาม ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมส่งกลับให้แล้วนะครับ ก็งานซ่อมบำรุงครับมาได้นะครับ ถ้าไม่ติดคิวก็รอได้เลย ถ้าติดคิวก็อาจจะรอหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่เขาสั่งแบบขอเนียนๆเลยนะครับ เป็นรถคลาสสิกนะครับ วาย แปดสิบ นะครับ ขอข้อเหวี่ยงแบบเนียนๆนิ่งๆเลยนะครับ อันนี้ก็เน้นให้พิเศษนะครับ แต่จริงๆอ่ะ การข้อเหวี่ยงผมเน้นให้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ทุกตัวเลยนะครับ ที่มาทำนะครับ ก็เน้นให้ตลอดนะครับ เพราะว่าสองจังหวะมันต้องการรอบด้วยนะครับ two stroke นะครับ ต้องการรอบสูงๆนะครับ ถ้าข้อเหวี่ยงไม่นิ่ง นอกจากรอบจะไม่สูงแล้วนะครับ ซีลจานไฟยังจะรั่วอีกนะครับ สี่ สี่จังหวะไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่มีซีลรัดจานไฟนะครับ สองจังหวะเนี่ยเป็นห้องแข้งนะครับ แยกกับห้องน้ำมันเครื่องนะครับ ห้องแข้งตรงนี้จะมีแค่ ทู ที กับน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็อากาศ ส่วนห้องนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยครับ แข้งเวลาประกบกันนะครับ ดูการทำงานของสองจังหวะกันบ้างนะครับ ดูสี่จังหวะมาเยอะแล้วนะครับ อ่า แข้งประกบกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือช่องอะไร ช่องลีดนะครับ ก็คือลีดนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้ มีแป้นต่อคาบูออกมานะครับ ลีดมันจะลีดใหญ่มากเลยนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยมอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาติดเครื่องมันจะกระพือเบาๆ ไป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 พอเร่งมันจะง้างแอดแอดแอดอย่างนี้นะครับ นี่อธิบายเห็นภาพเลยนะครับ ก็ช่องลีดเนี่ย มันจะอยู่ในห้องข้อเหวี่ยงห้องเดียวเลย แยก พวกนี้ก็เกียร์คลัตช์น้ำมันเครื่องไม่เกี่ยวกัน อันนี้จะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสองจังหวะเนี่ย จะต้องมีซีลซ้ายขวานะครับ อย่างข้างขวาเนี่ยก็มีซีลกันน้ำมันเครื่องเข้าห้องข้อเหวี่ยงนะครับถ้าเข้าไปก็สตาร์ทควันท่วมเผลอๆไม่ติดตัวเทียนแฉะด้วยถ้าซีลรั่วนะครับข้างซ้ายก็จะมีซีลจานไฟนะครับอย่างที่บอกเลยว่าข้อเหวี่ยงสองจังหวะทำไมต้องเน้นนิ่งจริงๆเลยเพราะว่ามีซีลตัวใหญ่รัดแขนข้อเหวี่ยงด้านจานไฟด้านมูเล่อยู่ถ้าแขนมันโบกสะบัดนิดเดียวนะครับแล้วซีลตัวนี้รั่วหรืออากาศเข้าได้เป็นฟองแค่ สตาร์ทเครื่องเอาน้ำแฟบหยอดแล้วเป็นฟองปุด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 มานะครับรถจะสตาร์ทติดยากแล้วไม่ค่อยมีกำลังเบาดับ นะครับแล้วก็จะค่อนข้างกินน้ำมันแล้วก็ ทู ที ด้วยนะครับของใครอ่ะที่ขี่ขี่ไปแล้วมันเยิ้มๆฝั่งซ้ายเนี่ยดูซีลจานไฟเลยนะครับงัดออกมาเปลี่ยนเลยนะครับหรือว่าดูข้อเหวี่ยงเลยว่ามันไม่นิ่งหรือเปล่า นะครับแล้วก็แขนตรงเนี้ย มันโดนซีลรัดจนเงาเลยเห็นไหมครับเนี่ยถ้าของใครสึกยุบไปก่อน นะครับก็สามารถเอามาเชื่อมพอกกลึงใหม่ได้นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับบิ้วใหม่ได้หมดนะครับข้อเหวี่ยงพวกนี้ นะครับแล้วค่อนข้างทนด้วยนะครับแขนใหญ่ลูกปืนใหญ่ นะครับลูกปืนข้างข้อใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวดูของเวฟดีกว่า อ่าของเวฟนะทั่วไป หนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ วงนอกนะครับวงนอกเวฟใหญ่กว่าหน่อยเดียวแต่แขนรูในนะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวพลิกด้านนี้ให้ดู อ่าแขนรูในนะครับ ของ วาย แปดสิบ นะครับรถรุ่นเก่าๆสองจังหวะเนี่ยแขนเขาเหวี่ยงจะใหญ่กว่านะครับเพราะว่ามันต้องทนรอบอย่างเดียวเลยมันใช้รอบอย่างเดียวเลยนะครับพวกนี้แขนใหญ่ สังเกตว่าข้อเหวี่ยงสองจังหวะไม่ค่อยขาดกันมากถ้าไม่แต่งซิ่งกันเยอะนะครับ อ่าของพวกเวฟพวกอะไรเนี่ยจะไปก่อนเพราะแขนมันติดเดียว กระจุยเดียวนะครับอ่าเนี่ยผมให้ดูแขนข้อเหวี่ยงเวฟนะครับเนี่ยครับ อ่าเล็กเล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับมองด้วยตาเปล่านะครับ นี่อันนี้ก็เป็นงานที่แบบว่าสองจังหวะนะครับมาซ่อมบำรุง ซ่อมง่ายแล้วใช้งานทนทานนะครับแต่ว่ามันต้องใช้ ทู ที นะครับก็อาจจะเปลืองน้ำมันกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงเพราะว่าอย่างเวฟเนี่ยก็เติมแค่น้ำมันเครื่องไปขวดเดียวก็ใช้ยาวเลยที่เหลือก็เติมเชื้อเพลิงเบนซินแก๊สโซฮอล์แต่สองจังหวะเนี่ยต้อง ทู ที ผสมถังตลอดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปั๊ม ทู ที ก็หายากนะครับอย่างรถคันนี้ปั๊ม ทู ที ก็อยู่ด้านนี้นะครับถ้าเกิดปั๊มมันพังอ่ะก็ไม่ใช้ก็ได้นะครับผสมถังเอาในเชื้อเพลิงเอาเลยนะครับก็จะ ลีดก็จะต่อกับ ห้องข้อเหวี่ยงนะครับเวลาน้ำมันเข้าจะเข้าด้าน หลังข้อเหวี่ยงนะครับแต่สี่จังหวะนะครับเวลา <laughs> การใช้งานเวลาน้ำมันเข้ามันเข้าทางฝาสูบเห็นไหมวาล์วเปิดปุ๊บจุดระเบิดลูกสูบดันนะครับอ่าห้องข้อเหวี่ยงกับห้องเกียร์รวมกันนะครับพอดันเขม่าออกไอเสียนะครับ แต่นี่สองจังหวะนะครับน้ำมันลีดเข้าทางแข้งเข้าทางข้างหลังข้อเหวี่ยงนะครับนี่ครับลีดนะครับเข้าทางหลังข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงจะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่แบบนี้เลย น้ำมันเข้าทางข้อเหวี่ยงนะครับ เลี้ยงก้านสูบด้วยนะครับ แล้วก็จะถูกดูดออกมาตามลูกสูบอะลูกสูบสองจังหวะมันจะดูดน้ำมันออกมา ปุ๊บมาเข้าซี่เสื้อสูบ เสื้อสูบก็จะมีช่อง port นะครับ วิ่งมาครึ่งเสื้อแล้วก็มาออก นะครับพอมาออกเสร็จปุ๊บลูกสูบก็จะดันมาอัดกับฝาสูบ ฝาสูบนี่จะไม่มีวาล์วไม่มีอะไรเลยนะครับพอดันเสร็จลูกสูบเลื่อนลงปุ๊บจะออกที่เสื้อเลยนะครับไอเสียออกที่เสื้อสูบ ไอเสียไอดีไอเสียเข้าที่เสื้อสูบออกที่เสื้อสูบสองจังหวะ แต่สี่จังหวะ เสื้อสูบมีหน้าที่ แค่รับแรงอัดจากลูกสูบนะครับกับฝาสูบนะครับ ส่วนการเข้าการออกนะครับ ดูดก็ทางไอดีทางฝาสูบ ออกก็ออกทางฝาสูบไอเสียเหมือนกันนะครับ มันจะทำงานไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้คร่าวๆเล็กๆน้อยๆระหว่างสองจังหวะกับสี่จังหวะนะครับ ก็ใครสนใจส่งมาทำได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ ดีๆเนียนๆเลยนะครับ แล้วมันทำง่ายราคาก็ ไม่ค่อยแพงนะครับอะไหล่มันนะครับ น่าจะถูกกว่าพวกสี่จังหวะด้วย นะครับ แต่บางรุ่นนะ บางรุ่นสองจังหวะก็แพงมากเลย อย่างรถที่เขาเล่นกันอะ รถตลาดที่เขาเล่นกันนะครับ ตอนที่ยังไม่เล่นอะไรก็ยังไม่แพงเท่าไหร่ พอเล่นกันปุ๊บแพงขึ้นมา สามสี่ เท่าเลยนะครับ ของอะไรที่มีคนให้ราคามัน ให้ความสนใจมันมันจะราคาสูงเป็นธรรมดานะครับ แต่อย่างพวกนี้ยังไม่มีคนเล่น ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับอะไร แต่ถ้ามีคนเล่นคนอนุรักษ์เมื่อไหร่นะครับ การสูบต่อไปอาจจะซื้อกันเป็นพันกว่าก็ได้ นะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ